กราบสวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชม YouTube Television Twitter Page และโลกโซเชียลที่เกี่ยวข้อง วิชามารราชการไทย ผมนี่พูดหลายคลิปแล้วนะ แต่ว่าเด็กๆรุ่นหลังคนรุ่นใหม่ผู้คนที่ไม่เคยมีประสบการณ์ชีวิต ก็จะไม่ค่อยเชื่อ เช่นกรณีแขวนคอองค์รัชทายาทก่อนเกิดการล้อมปราบและฆ่าในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เหตุการณ์ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า ผมขอยืนยันเลยครับว่าหนังสือพิมพ์ประชาธิปไตยตอนนั้นเป็นหนังสือพิมพ์ที่ตรงไปตรงมา ก็เอาภาพของน้องๆผมที่เรียนรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ คือคุณอภินันท์บัวหาภักดีนี่นะครับ เขาแสดงละครเขาเลียนแบบที่ผมเคยทำละครจอมพลประภาสที่ผมเป็นจอมพลประภาสเองนะครับในเหตุการณ์ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก แล้วก็ทำแฝนคอเป็นพนักงานไฟฟ้าถูกฆ่าตายสองศพ ก็น้องๆก็ทำกันแล้วก็เสื้อเนี่ยแขน มันยาวมันตรงนี้เขาพับแขนข้างหนึ่งแล้วอีกข้างหนึ่งพับมาถึงข้อศอก นั่นคือภาพจริง แต่ภาพที่นายกระแช่หรือหนังสือพิมพ์ดาวสยามสื่อมวลชนสกปรกนรกประเทศเนี่ยนะครับมันเอาไปตกแต่งในตอนเย็นของวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า คือเอาชุด อาหารมาเลยครับแล้วก็ตกแต่ง หน้านี่เหมือนองค์รัชทายาทเลย คนไทย เป็นคนที่มีวัฒนธรรมเชื่อปากของคนที่พูด เพราะฉะนั้นการมี พันโทอุทานสนิทวงศ์มีดร.อุทิศนาคสวัสดิ์มีอาคมมกรานนท์มาพูดทางวิทยุรวมการเฉพาะกิจหรือวิทยุเสรีเนี่ย รวมทั้งคุณสมัครด้วยซึ่งเพิ่งเพิ่งถูกปลดออกมาจากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย แล้วก็มาระดมกันแล้วก็ใส่ร้ายป้ายสีขบวนการนิสิตนักศึกษาและประชาชน ว่าไอ้พวกนี้มารับงานของคอมมิวนิสต์ยวนแก้ว ยวนแก้วคนรุ่นใหม่ก็ไม่รู้อีกครับท่านที่เคารพว่าตอนนั้นเนี่ย ซี ไอ เอ หรืออเมริกาจักรวรรดินิยมอเมริกาก็ใช้ฐานทัพในประเทศไทย แล้วก็กองทัพใหญ่ของเฮงซัมรินเขาประสบความสำเร็จมาแล้วในเวียดนามในลาวและใน เขมรหรือกัมพูชา แล้วก็เคลื่อนทัพมาประชิดชายแดนไทยหลายจุดแล้ว คือกำลังจะเข้ามาสู่ประเทศไทย เหมือนกับว่าจะทำให้ ล้มลงอีกประเทศหนึ่งแล้วก็เป็นเขตยึดครองของคอมมิวนิสต์ ที่ประสบชัยชนะต่อจักรวรรดินิยมอเมริกา ตอนนั้นนี่ในปีนั้นนี่คนจะกลัวยวนแก้วมากเพราะว่ายวนเขาประสบความสำเร็จที่ รุกรบแบบมึงมาข้ามุดมึงหยุดข้าแย่มึงแย่ข้าตีมึงหนีข้าตามแล้วเขาชำนาญในการขุดอุโมงค์ใต้ดิน อันนั้นแหละคือที่มาของอุโมงค์ใต้มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ลอดแม่น้ำเจ้าพระยาว่ายวนมันขุดมา แล้วก็ส่งอาวุธขึ้นมาไว้ที่ตึกโดมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ กระบวนการโปรปากันดาโปรเซสหรือการโฆษณาชวนเชื่อเนี่ยก็ผ่านคนที่คนไทยเคารพเชื่อฟังเช่นนายสมัครสุนทรเวชนายอาคมมกรานนท์ คุณอาคมมกรานนท์ตอนนี้ก็คงจะแก่หงำเหงื่อแล้วนะสมัยก่อนนี่แก smart นะ แกพูดเร็วๆแล้วแกก็โม้ หูดับตับไหมแหละตอนหลังๆนี่คุณวิษณุเครืองามก็ไปทำหน้าที่ร่วมกับแกอยู่พักหนึ่งนะ คือวิษณุเครืองามนี่เป็นขวาจัดมาตั้งนานแล้วนะครับเป็นคนปักใต้วชิราวุธแล้วก็ได้ดีจากการโหนอาคมมกรานนท์แล้วก็กลุ่มทหารกบฏชาติ พันตำรวจโททักษิณชินวัตรไม่รู้เรื่องนี้แล้วก็เอาไปไว้ข้างกายในที่สุดก็ถูกหักหลังตาย โดยไร้สาเหตุ <laughs> ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพผมนี่วิริยะอุตสาหะมาเล่าความเนี่ย ก็เสียดายนะที่พวกก็ไม่ค่อยได้ฟังกันเท่าไหร่ แล้วก็ไม่เชื่อ คล้ายๆว่า จะถามที่ว่าผมนี่คือใคร เพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้ขบวนเสด็จพระราชดำเนินนี่ก็เห็นได้ชัดว่า วันนี้สื่อมวลชนสกปรกนรกทาสที่ตกอยู่ภายใต้บาทาของอำนาจราชการทหารกบฏ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเพราะพวกนี้เขาเสพสมจาก สปอนเซอร์ไม่งั้นเขาอยู่ไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นช่องสามช่องเจ็ดช่องเก้าหรือว่าทุกๆช่องอ่ะผมดูแล้วมันก็พอกันคือไปตาม ปลุกระดมโฆษณาชวนเชื่อว่าคณะราษฎรที่ชุมนุมประท้วงเนี่ยขัดขวางขบวนเสด็จ มันเสนอแค่นี้ครับท่านที่เคารพ แขวนคอองค์รัชทายาทขัดขวางขบวนเสด็จไอ้คนไทยทาสทั้งหลายบัวใต้น้ำบัวอยู่ใต้โคลนนี่นะครับ ซึ่งไอ้เฟซบุ๊กมันไปปิดผมว่าผมไปว่าเผ่าพันธุ์เนี่ย คนไทยก็จะไม่ดูเรื่องจริงอะไรหรอกคือหมายความว่ามีพื้นฐานในการที่จะเชื่อใครก็ได้ที่มาพูดให้ฟังอ่ะ เพราะว่าขี้เกียจอ่านขี้เกียจฟังความจริงขี้เกียจดูภาพเชื่อผู้ใหญ่บ้านกำนันนายอำเภอหัวคะแนนพรรคประชาธิปัตย์เด็กในชวน ปลัดแรมโบ้ตั้งตัวเป็นนายกรัฐมนตรียกเมียเป็นปลัดกระทรวงผมนี่เป็นวิทยากรบรรยายเชิดชูเกียรติรางวัลนายกรัฐมนตรีแล้วก็บรรยายมาตั้งแต่อายุ ยี่สิบสาม ปีแล้ว ก่อนหน้านั้นก็บรรยายในฐานะ นักศึกษาแนะแนว ก็ไปบรรยายว่าประชาธิปไตยที่แข็งแรงก็ควรจะ อยู่ในครอบครัวซึ่งเป็นรัฐที่เล็กที่สุดนายกรัฐมนตรีก็เหมือนพ่อปลัดกระทรวงก็เหมือนแม่ข้าราชการประจำข้าราชการการเมืองผสมโรงกันลูกๆก็สุขสบาย ไอเดลินิวบาทนะครับท่านที่เคารพมันไปพาดหัวเลยตอนนั้นผมดังเยอะนี่ปลัดแรมโบ้เพี้ยนตั้งตัวเป็นนายกรัฐมนตรียกเมียเป็นปลัดกระทรวงไอ้ผู้ว่าราชการจังหวัดข้าราชการมหาดไทยทั้งประเทศมันถุยใส่หัวเราะเยาะผมกันตามร้านน้ำชากาแฟ คนที่ไม่กรองมันเยอะครับท่านที่เคารพก็จะเชื่อ เพราะฉะนั้นเที่ยวนี้ความชอบธรรมก็กลับมาที่นายกรัฐมนตรีชั่วคราวนะผมใช้คำว่าชั่วคราวเพราะยุค สองพันห้าร้อยสิบเก้า เนี่ยมัน สื่อสารทางเดียวแต่ตอนนี้มันสื่อสารหลายทางแล้วก็มันมี Facebook มี Twitter มีคลิปเพราะนั้นความจริงก็คือความจริงที่ปรากฏ ไอ้เรื่องที่จะปกปิดกันก็ยากแล้ว แต่อย่างไรก็ตามนะครับ คุณประยุทธ์จันทร์โอชาหรือพันโทประยุทธ์จันทร์โอชานี่ผมก็พูดทั้งหลายคลิปแล้วบอกว่าแกคือมือสังหารยุคพลเอกสุจินดาคราประยูร เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ที่สะพานผ่านฟ้าลีลาศเนี่ยพันโทประยุทธ์จันทร์โอชานี่แหละแกเป็นตัวสำคัญในการออกมาสั่งยิงปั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 ง คุณประยุทธ์วันนี้ก็เหมือนกันแกเป็นนายกรัฐมนตรีมาจากการรัฐประหารและก็การโกหกหลอกลวงในการสร้าง เสียงจากรัฐสภาสืบทอดอำนาจ แกก็กลัวเพราะว่าถ้าลงไปนี่คือประหารชีวิตแน่นอนอาจจะมีชะตากรรมแบบชาวเชสคูหรือซัดดัมฮุเซนเพราะฉะนั้นคุณประยุทธ์แกพูดหลายครั้งนะผมไปจดจดไว้ ถ้าตายเท่านั้นแหละ ผมถึงจะแพ้ ตราบใดที่ยังมีลมหายใจผมไม่แพ้อันนี้ผมยกย่องนะ คนที่เป็นผู้ปกครองนี่นะครับ เขาก็ต้องยึดหลักนี้แหละ ถ้าไม่ตายก็ไม่ลงเพราะถ้าลงคือตายทั้งถูกจับแขวนคอถูกยึดทรัพย์เหมือนกับ ที่เมอร์ซี่หรือซัดดัมฮุเซนหรือ มาฮามัดกัดดาฟีของลิเบีย แล้วก็อีกหลายๆประเทศรวมทั้งในออตโตมันหรือว่าใน โรมาเนียของชาวเชสคูด้วยเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญ สรุปความครับท่านที่เคารพตารางนี่มันขังกันไม่หมดแล้วเพราะว่าตำรวจนี่ก็พยายามจับคนยัดเข้าไปในคุกคิดว่าคนมันจะกลัวเด็กเยาวชนรุ่นหลังนี่ผมดูแล้วเขาไม่กลัวกันแล้วและที่สำคัญคือเมื่อวานนี้เนี่ยกลุ่มคนที่ใส่เสื้อสีเหลืองเนี่ยมันลดน้อยลงแล้วก็เห็นชัดว่าทุกวันนี้ตัวเองก็เดือดร้อนจากการบริหารราชการแผ่นดินของคณะไทย military junta ไทย military junta ก็เหมือนพลเอกเนวินที่บริหารประเทศพม่าทำให้ประเทศล้าหลังถอยหลังไปสามสิบปีตอนนี้ประเทศไทยก็ถอยหลังไปสามสิบปีมันไม่มีทางฟื้นได้หรอกใครก็จะมาประเทศป่าเถื่อน barbarian society ประเทศที่เต็มไปด้วยกองกำลังทหารอาวุธเต็มไปหมดยึดทำเนียบรัฐบาลนี่วันนี้มาอีกแล้วแม่ทัพภาคที่หนึ่งนามสกุลสินเทาก็มาจากโกสินหินเทา <laughs> พวกตระกูลนี่มันก็มากันเป็นตระกูลตระกูลแล้วก็พลรอเก้าก็แน่นอนก็ถือว่าเป็นการรัฐประหารไกลๆแต่สิ่งหนึ่งที่ฝ่ายรัฐบาลลืมไปก็คือว่าในการประกาศการบริหารราชการในสภาวะการฉุกเฉิน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด มันเคยประกาศสมัยคุณสมัครสุนทรเวชเป็นนายกรัฐมนตรี แต่พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาซึ่งเป็นผู้บัญชาการทหารบกก็ไม่ได้ทำตามสิ่งที่รัฐบาลประกาศแถมมาไล่พล หลายๆคนด้วย รวมทั้งมาถึงสมชายวงศ์สวัสดิ์ก็ไล่อีกนะครับ ศาลรัฐธรรมนูญไปตีความว่าการชุมนุมยึดทำเนียบรัฐบาลเป็นการชุมนุมที่ชอบกปปสยึดกระทรวงทบวงกรมยึดศูนย์ราชการยึดกระทรวงมหาดไทยขี้เยี่ยวเป็นการชุมนุมที่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญไม่แต่จะพกปืนไล่ยิงลุงแก้วก็ชุมนุมชอบ ศาลแพ่งไทยก็ประทับเข้าไปอีกว่าข้อกำหนดเก้าข้อที่จะใช้ตามพระราชพระราชกำหนดบริหารราชการในสภาวะการฉุกเฉินนั้น มันไม่ชอบห้ามไล่ห้ามรื้อห้ามสลายม็อบว่างั้นเถอะนั่นยุค สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คนเขาไม่ได้กินแกลบนักศึกษาประชาชนที่เรียนนิติศาสตร์เรียนรัฐศาสตร์เรียนอะไรก็ตามล่ะเขาก็ฉลาดว่าเอ๊ะ สมัยเสื้อเหลืองพันธมิตร เสื้อเหลืองกปปสกปทนกหวีดเอ๊ะศาลรัฐธรรมนูญก็คุ้มครองศาลแพ่งก็คุ้มครองมติสามต่อสองมติหกต่อสามแต่พอวันนี้ คณะราษฎรเขายังไม่ได้ทำอะไรเลยเพียงแค่ประท้วงตามสิทธิแห่งรัฐธรรมนูญที่จะสะท้อนเสียงของราษฎรให้แก่ราชการทราบ ก็มากล่าวหาเสียใหญ่เลยในหลายเรื่องรวมทั้งหาว่ามาขัดขวางขบวนเสด็จ ก็ต้องจัดการให้ตายไปให้สิ้นซากมันคงลำบากเสียแล้วทฤษฎีผึ้งแตกรังอันนั้นเลยก็จะกัดต่อย พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและพวก ให้ปวดร้าวรุนแรง รวมทั้งระบบ ราชการไทยที่ไม่ยุติธรรมด้วยสวัสดีครับ